การนินทาเป็นนิสัยที่ไม่ดี เป็นการทำลายคนที่ไม่มีทางสู้ ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีประโยคอีกประโยคนึงนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในการที่จะอยู่กับเพื่อนในสังคมอย่างมีความสุข ก็ทำให้เราได้มีเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน เป็นคนที่เพื่อนๆก็อยากจะเข้าใกล้ นิสัยหนึ่งนะคะ ที่ครูจะเอามาเล่าในวันนี้นั่นก็คือการเป็นคนขี้นินทา การนินทาเป็นนิสัยที่ไม่ดี เป็นการทำลายคนที่ไม่มีทางสู้ ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ เหมือนเราเป็นคนที่อ่อนแอชอบทำร้ายคนลับหลัง และก็ขาดความเมตตาในใจ ถ้าเราเป็นคนขี้นินทานะคะ ใครที่ได้รู้ได้เห็นว่าเราเป็นคนขี้นินทาเนี่ย เขาก็จะไม่ชอบเรา เพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็กลัวว่าเราจะไปนินทาเขาลับหลังด้วยเช่นกันค่ะ เหมือนเราก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนของเราเป็นคนที่ชอบนินทา หรือใครก็ได้นะคะ ที่เป็นคนที่ชอบนินทา เราก็ไม่อยากที่จะไปเกี่ยวข้องกับเขา เราก็จะไม่ชอบเขา เพราะว่าเราก็กลัวว่าเขาจะมานินทาเราเหมือนกัน อยากให้คนที่ชอบนินทาคนอื่นนั้นได้กลับมาคิดใหม่ค่ะ ให้เลิกนิสัยการนินทา ถ้าคิดจะนินทาใครก็ให้เปลี่ยนใจซะนะคะ เมื่อไหร่ที่เราคิดจะนินทาคนอื่นเขาให้เราหยิกตัวเองค่ะ เพื่อเป็นการเตือนสติว่าให้เราเลิกนินทาไปเลยค่ะ และถ้าครั้งไหนถ้าเราทำสำเร็จนะคะ เราก็ให้ชมตัวเองด้วยค่ะ ว่าเรานั้นเลิศค่ะ เรานั้นเก่ง เก่งมาก ดีมาก เป็นการให้กำลังใจตัวเองค่ะ ให้รางวัลตัวเองในการที่เรานั้นเลิกนินทาคนอื่นได้ค่ะ และนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูอรได้นำมาฝากวันนี้ หวังว่าคนที่มีนิสัยชอบพูดเรื่องคนอื่นลับหลัง หรือว่านินทานั้น คงจะหยุดพฤติกรรมนั้นได้ และกลับมาทำให้เพื่อนๆนั้นเกิดความไว้วางใจเราสามารถคุยกับเราได้ทุกเรื่องค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอชื่นชมสำหรับคนที่ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบพูดถึงคนอื่นลับหลังค่ะ ขอให้ประพฤติปฏิบัตินี้ต่อไป และเป็นที่รักของเพื่อนๆ ของผู้พบเห็นตลอดไปค่ะ แล้วกลับมาพบครูได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ